ประชารัฐสามัคคีนะครับ
สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศโรงทานที่วัดใหญ่สูงเนินนะพี่น้องเนาะบรรยากาศโรงทานเนี่ยพี่น้องมาหลั่งไหลมาอย่างมากอย่างมายเดินมามา มากินโรงทานกันได้เด้อมาเยี่ยมเยียนกันได้ที่วัดใหญ่สูงเนินพี่น้องเนี่ย
เอาน้ำอะไร
พี่น้องมาเยอะแยะเลยหลั่งไหลเลยเนี่ยมาหลั่งไหลมาเต็มเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนาะ
อ๋อยังยังยัง
ตอนนี้ก็มารุยโรงทานนะพี่น้องวัดใหญ่ อย่างมากอย่างมายพี่น้องก็มา มาเยี่ยมโรงทานกันเด้อเนี่ยน้ำก็มีเฉาก๊วยก็มีนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมนะเฉาก๊วยนมสดก็มีเด้อพี่น้องเด้อมามากินกันเด้อเนี่ย มาเยี่ยมโรงทานกันได้ที่วัดใหญ่เด้อที่วัดใหญ่สูงเนินนี่วันนี้มีกฐิน พาพี่น้องมาชมบรรยากาศรอบงานเนาะ จากช่องพรไพศาล Channel สวัสดีครับ พาพี่น้องไปชมบรรยากาศรอบงานนะพี่น้องเนาะงานทอดกฐินที่วัดใหญ่สูงเนินพาพี่น้องมาชมบรรยากาศโรงทานเนาะ คนก็มาอย่างมากอย่างมายเลยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนาะ อันนี้ก็มีโรงทานด้วยที่วัดใหญ่สูงเนินครับผมจากช่องพรไพศาล Channel เนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศรอบๆงานเนี่ย มีโรงทานอย่างมากเลยเด้อพี่น้องเนี่ยมาเด้อมาเด้อ ที่วัดใหญ่ วัดใหญ่สูงเนินนะพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูชมบรรยากาศในงานเนาะจากช่องพรไพศาล Channel พาพี่น้องมาดูมาชมกัน
มองไม่เห็นเจ้าของโรงทานเลย
เข้าไม่ถึงเลยครับอืม ตอนนี้ผู้คนก็รุมแล้วเด้อรุมแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ย มาดูบรรยากาศรอบๆงานเนี่ยเข้าไม่ถึงเลย ไม่เห็นไม่เห็นเจ้าของโรงทานเลยพี่น้อง เห็นแต่หัวแวบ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 เนี่ยพี่น้องเข้าไม่ถึงเลยนู่น พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเด้อที่วัดใหญ่สูงเนินนี่ คนเยอะทุกปีเลยคนมากทุกปีเลยเด้อจากช่องพรไพศาล Channel เด้อพาพี่น้องมาดูมาชมกันบรรยากาศรอบๆงานเนาะ เดี๋ยวประมาณสี่โมงนี่ก็จะเริ่มทอดกฐินแหละ ตอนนี้เข้าไม่ถึงเลยพี่น้องไม่เห็นเจ้าของโรงทานเลยนู่น เห็นแต่หัวแวบแวบแวบนั่นน่ะพาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อเนี่ย ครับตอนนี้พามาเยี่ยมโรงทานนะพี่น้องเด้อบรรยากาศโรงทาน โรงทานอย่างมากเลยพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศโรง มากอย่างมายคนพี่น้องก็มาเต็มเลยเนี่ยมาเยี่ยมโรงทานกันเด้อพี่น้องเนี่ย รัฐบาลแปดสิบหกนอกเยอะปีนึง ชมบรรยากาศโรงทาน โอ้บรรยากาศพี่น้องมาโรงทานอย่างมากเลยที่วัดใหญ่สูงเนินนะพี่น้องเด้อจากช่องพรไพศาล Channel พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงาน ทอดกฐินที่วัดใหญ่สูงเนินจากช่องพรไพศาล Channel นะครับผม โมทนาบุญกับพี่น้องเลยเด้อเนี่ย บรรยากาศรอบๆงานนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆงาน ผู้ใหญ่เจี๊ยบเด้อก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่เจี๊ยบอนุโมทนาบุญด้วยเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ให้เฮงเฮงรวยรวยๆเด้อให้เฮงเฮงรวยรวยๆ ของของผู้ใหญ่เจี๊ยบของผู้ใหญ่เจี๊ยบ ดูบรรยากาศเนาะก๋วยเตี๋ยว ของผู้ใหญ่เจี๊ยบเด้อพี่น้องเด้อของผู้ใหญ่เจี๊ยบเนี่ย
เที่ยวเดียวไม่อิ่มเที่ยวเดียวไม่อิ่มคนเยอะ
ดูบรรยากาศขอบขอบขอบคุณมากๆเด้อโมทนาบุญด้วยเด้อกับผู้ใหญ่เจี๊ยบเด้อเนี่ย นี่ก็มาที่ร้านส้มตำแม่นภาพรายงามเนาะเนี่ยส้มตำพัดหมี่โอ้ยแซ่บแซ่บเด้อแม่นภาพรายงามเนี่ย อืมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศโรงทาน ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่น้องเนาะ มีพัดหมี่ด้วยพัดหมี่โอ้ยอย่างแซ่บเลยไปกินแล้วก็กินเนี่ยแซ่บมากๆเลยเนี่ย ส้มตำก็กำลังตำป๊อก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 เลยพี่น้องนุ่น อืมออกมาทันเลยตำไม่ทันเลยตำจน มือเป็นงิกเป็นงอหมดเลยเอ้ยเนี่ยตำตำแต่เช้ามาเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมจากช่องพรไพศาล Channel เด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาให้กำลังใจกันด้วย วันนี้กับวัดใหญ่สูงเนินเนาะมีงานทอดกฐิน มีโรงทานโอ้อย่างมากอย่างมายพี่น้องมาให้กำลังใจแล้วก็มาทำบุญด้วย อ่ามาโรงทานด้วยแล้วสี่โมงจะเริ่มทอดกฐินกันเนาะพี่น้องเนาะจากช่องพรไพศาล Channel พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เนี่ยก็เครื่องส้มตำเอ้ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ยออกไม่ทันเลยตำไม่ทันเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยตำไม่ทันเลยอโมทนาบุญก็เด้อขออโมทนาบุญก็แม่นภาพรายงามด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นญาติก็ของตะเล็กเนี่ยนี่เป็นญาติตะเล็กเนี่ย
จ้า
ตะเล็กหนวดงามเนี่ย
เป็นลุง
อืม
จ้า
อ่า
อันนี้กับแม่สมบูรณ์ทวันน้ำกันจ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะ แม่สมบูรณ์เนาะขอบคุณมากๆเด้อโมทนาบุญด้วยเด้อขอโมทนาบุญสาธุสาธุทุกคนเด้อนี่ โมทนาบุญด้วย
วัดไง
อันนี้ก็มากินพัดหมี่กันเด้อก็หวานเนี่ยนะโอ้เนี่ยน่ากินเนี่ย
มาจากคุ้มสุขาวดีนะคะ
อ่าสุขาวดีชุมชนสุขาวดีเนาะ
ค่ะ
โอ้โมทนาบุญด้วยเด้อ
สาธุค่ะอาหยิบเลยแม่หยิบเลย
อืม เนี่ยเนี่ย
อยากได้อะไรหยิบ
โอ้พัดหมี่อย่างอร่อยเลยพี่น้องนั่นมันก็หวานด้วยเอ้ยเนี่ยโอ้ยนั่นน่ะ
ของหวานด้วย
อืม
มีหวานก็พันมี
โอ้โมทนาบุญด้วยสาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
จากช่องพรไพศาล Channel เด้อพี่น้องเนาะอย่างน่าอย่างน่าอร่อยเลยพัดหมี่เนี่ยก็เอ้ยนั่น
มาเลยจ้า
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บนำกันเด้อเนี่ย
แซ่บ เด้อ
มาแซ่บนำกันเด้อที่วัดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมามาร่วมโมทนาบุญด้วยกันเนี่ย ครับจากช่องพรไพศาล Channel นี่ก็มาโรงทานที่วัดใหญ่สูงเนินเด้อเนี่ยเจ้าของร้านฝากร้านได้เด้ออยู่ที่ไหนขนมจีนเนี่ยโอ้อย่างน่าอร่อยเลยเนี่ย ขนมจีนมาจากร้านไหนครับเนี่ยมา
แม่แม่ค้าอยู่เอ่อโรงพยาบาลค่ายค่ะ
สิบเอ็ดโมงครับ
อ๋ออยู่หลังค่ายใช่ไหม
ขายอยู่โรงพยาบาล
ครับขอ
อ๋อ
ค่าย
อนุโมทนา
โรงพยาบาลค่าย
ทำศูนย์
กับชาว
ใช่ไหม
อาหารจ้ะ
ตลาดสูงเนินนะครับร่วมถวายกฐินบุญ
โอ้โมทนาบุญด้วยเด้อขนมจีนอย่างน่าอร่อยเลยพี่น้องเนี่ยมาเด้อมาเด้อเนี่ย
ร่วมถวายกฐินสามัคคีวัดใหญ่สูงเนิน
ตอนนี้มาทำบุญที่วัดใหญ่สูงเนินโมทนาบุญก็เด้อโมทนาบุญด้วย
จำนวนสองพันเก้าร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุ
น้ำยา
กับชาวตลาดสูงเนินนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่มานพเสียงอรุณนะ
น้ำยาอย่างน่าอร่อยเลยพี่น้องน้ำยาป่าน้ำยาไก่เนี่ย
ป่า
ครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนะครับท่านได้นำรวบรวมพี่น้องชาว
มาชมบรรยากาศในงานได้พี่น้องเนาะ บุญกับคุณอ่าคุณลำจวงก็คุณลำยวงเลยเด้อโมทนาบุญด้วยเด้อเนี่ยจากช่องพรไพศาล Channel เนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ดื่มน้ำแก้คอแห้งนะ
โมทนา
รถ
โมทนาบุญ
คะ
ที่มาส่งอาหาร
ด้วยนะครับสาธุ
สาธุสาธุ
มาจากสีคิ้วนะครับ
สาธุสาธุโมทนาบุญเลยครับ
เมื่อท่านส่งอาหารเรียบร้อยแล้วท่าน
ครับมาชมบรรยากาศในงานทอดกฐินที่วัดใหญ่ตอนนี้ก็มีโรงทานเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย พี่น้องกำลังไหลมาอย่างมากยังมามาทำบุญด้วยมาโรงทานด้วย
ครับเมื่อสักครู่นี้ทราบข่าวว่า คณะจากเอเอสนะครับ
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ
คณะจากบริษัทเอเอส
ที่วัดใหญ่
จะเดินทางมาถึง สิบโมงครึ่ง
จากช่องพรไพศาล Channel เด้อพี่น้อง
เราก็จะได้เตรียมตัวแห่กฐินสามัคคีนะครับเมื่อคณะผู้บริหาร
นี่ก็มีกฐินสามัคคีนะพี่น้อง
เอ เอส เดินทางมาถึงแล้ว เราก็จะได้เตรียม
มีโรงทานอย่างมากเลยพี่น้องเต็มเลยพี่น้องมา
แห่เครื่องกฐินรอบอุโบสถนะครับ
ทำโรงทานพี่น้องมาโรงทานอย่างมาก
และเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาคณะของท่านรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาถึง
ชมบรรยากาศ
ก็จะได้ร่วมรับประทานอาหารการเรื่องให้เรียบร้อยและเวลาสิบสองนาฬิกานะครับก็จะได้ประกอบพิธี
พี่น้องเนาะเนี่ย จากช่องพรไพศาล Channel เด้อพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย
ถวายผ้ากฐินสามัคคีโดยพร้อมไปอธิษฐานกล่าวคำ
พามาชมบรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้องเนี่ย
อธิษฐานเพื่อที่เราจะได้กล่าว
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆก็
คำถวายพร้อมกันในเวลาสิบสองจุดสามศูนย์
ก๋วยเตี๋ยวก็มีพี่น้องเด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวก็มาเด้อผัดเตี๋ยวเนี่ย
นนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็เข้าแถวกันเลยเนี่ยกับพี่น้องเนี่ย โมทนาบุญด้วยเด้อกับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเนี่ย
ครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากพระท่านประเสริฐจันทรรวงทอง
โมทนาบุญด้วยโมทนาบุญก็ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเลยพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงามๆสวยๆงามๆเนาะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นางงามโอ้สวยนางรำสวยเด้อแท้แกเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจาก บริษัทเอเอส นะครับ
มาวัดใหญ่เด้อวันนี้เด้อนางรำอย่างสวยเลยเนี่ย
ได้นำคณะกฐินสามัคคีมาร่วมทอดร่วมกับพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวสูงเนิน
สวยงามมากๆเลยสวยงามนางรำนางรำ
หลังจากนั้นนี้
นางนางรำก็หิวแล้วตอนนี้
ขอกราบอนุโมทนานะครับ
หิวแล้วหิวแล้ว
กับทางพระท่าน
เอาแรงเอาแรงรำไว้เด้อเอาแรงรำไว้
รัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทอง
พามาชมบรรยากาศในงาน อ่าทอดกฐินที่วัดใหญ่สูงเนินเนอะมาบรรยากาศโรงทานเดี๋ยวนี้มีโรงทาน โรงทานกันอย่างมากเลยพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อบรรยากาศในโรงทานเนี่ย ส้มตำก็ออกไม่ทันเลย
จ้าโอ้ยอร่อยมาก
พัดพัดมีก็โอ๊ยออกไม่ทันพัดจนมืองิกมืองอหมดแล้วแกเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ของ
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเด้อจากช่องพรไพศาล Channel
น้องที่เดินทางมาจากอำเภอศรีทวีสอง
ตำก็ตำไม่ทั่วไม่ทันเลยตำจนมืองิกมืองอแล้วเอ้ยเนี่ยตำไม่ออกเป็นทันเลยเนี่ย โมทนาบุญด้วยเด้อเนี่ย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในงาน ตอนนี้มารุยโรงทานเด้อมาโรงทานเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในโรงทาน จากช่องพรไพศาล Channel มาชมบรรยากาศในงานนะพี่น้องเนาะเนี่ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในงาน ทอดกฐิน ที่วัดใหญ่สูงเนินเด้อพี่น้องเรามาให้กำลังใจแล้วก็มาทำบุญอย่างมากอย่างมายเลยพี่น้องเนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาที่วัดใหญ่สูงเนิน เราเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศรอบๆงานเนาะเนี่ย พาพี่น้องไปชมบรรยากาศในรอบๆงานเนี่ยเนาะ